ดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน โหมื้อนี้ยายบลพี่น้องเอ้ย เมื่อวานแปดโมงตื่นมื้อนี้ก็แปดโมง แปดโมงเก้าโมง แต่ตื่นขึ้นมานะ หน้าตาแบบไม่สดชื่นเลย ตาแดงปวดหัว รู้สึกปวดหัวข้างเดียวตั้งแต่เมื่อคืนล่ะ ยาบ่กินซะแล้ว มันเนี่ยมันเป็นอย่างไรที่บ่กินยา คือหมอมันก็บอกเนาะ หมอเขาก็บอกว่าถ้า ถ้าไม่มีอาการ ไม่หนักไม่มีอาการเราเราไม่จำเป็นต้องต้องกินทุกวันก็ได้จังซี่นะ บัดนี้ก็ เออยายบลก็เอาตามยายบลก็เอาตามนั่น ยามเมื่อคืนเขาบ่ปวดเขาก็บ่กินมันบ่ ไปนอนพอดึกๆมันบ่ใช่โอ้โห บ่ลุกมากินยา บ่ลุกมากินยาทนปวด ทนปวดจน จนแจ้ง ปวดหัว แต่ก่อนเนี่ยไม่รู้สาเหตุนะว่าทำไม ทำไมเราถึงปวดหัวตอนเช้าทุกวัน หลายปีดีดักทุกคน แต่ตั้งแต่ยายบลไปอยู่นำพ่อใหญ่รุ่นี่ กลับขึ้นมาก็มาเป็นก็เป็นมาแต่พุ่นล่ะพูดถึงว่า เราเป็นภูมิแพ้ที่แรกแม่นบ่ภูมิแพ้นี่เฮารู้ว่าเฮาเป็นแต่ใดอยู่แล้ว เออเพราะว่าตอนที่ไป ไปทำความสะอาดอยู่โรงแรมไปเจอฝุ่นเจอหยังสิเฮาสิจามแม่นบ่ จามแล้วก็แบบมันคันจมูกคัดจมูกแล้วก็จาม แล้วก็บางเทื่อเวลาลมเวลา ฝนสิตกอีหยังเสียมันจะเป็นลมพิษมันจะเป็นตุ่มเป็นผื่นขึ้น มันก็คัน กินยาแก้แพ้กินหยังแล้วมันก็หาย ต่อมาแม่นบ่ล่ะเออต่อมา ไปอยู่ไปอยู่สวีเดน ไปเจออากาศหนาว เฮ็ดให้ปวดหัว ปวดหัวแล้วก็พอตอนพอพอเฮากินยากินหยังเสร็จกินกาแฟกินหยัง ร่างกายเฮา ขยับเขยื้อนได้บริหารแล้วก็คือหาย เออพอสายมาโดนอากาศที่ อากาศอุณหภูมิที่มันมันโอเคขึ้นมันก็หาย แต่ก็เป็นแทบจะทุกวัน แทบจะทุกวัน จนตื่นขึ้นยามมื้อเช้าพ่อใหญ่รู้นี่เดี๋ยวสิถามว่า มื้อนี้อยู่ปวดหัวบ่ ยังบ่ทันได้ลุกจากบ่อนนอนนะ พอตื่นขึ้นมาจะถามกันเลยว่ามื้อนี้อยู่ปวดหัวบ่ ยายบลก็ว่าปวดหัวมื้อนี้ฉันปวดหัว ปวดแห้งปวดหน่อยแล้วแต่อาการ บางมื้อก็บ่ปวดเลยถ้ามื้อใดบ่ปวดเลยแล้วสิเย่อืม I happy มื้อนี้อยู่บ่ปวด มื้อนี้อยู่บ่ปวดหัว เป็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนยายบนมาปีสุดท้ายที่ยายบนไปหกเดือน ไปป่วยหนัก ป่วยจนแบบวูบ ปวดหัวจนวูบ กลับมาบ้าน มารู้สาเหตุว่าตัวเองเป็น ภูมิแพ้ไซนัสรุนแรง ก็ เฮ้ย ยังอีก ไปแม่ไปแม่ สิมามองหน้ากูอีก ยังสิมามองหน้ากูอีกมันก็บอกไป ไป ไปแม่ ตัวใดออกมากันนี่แหละแถวบริเวณ ริมสานี่แหละบนขี่บนเหี่ยวสูอ่ะ เราเวลาฝนตกน้ำก็ไหลลงในสาที่ละบัดนี้ เฮ้ย พอเรารู้สาเหตุว่าเราปวดหัวจากอีหยัง นี่พวกก็ไป เอายาแม่นบ่เออไปรับยามากิน มันก็มีอาการโอเคก็ดีขึ้น ไปเที่ยวไปเที่ยวอยู่ภูเก็ตก็ ก็จะปวดเป็นบางมื้อ ปวดเป็นบางมื้อปวดเวลา เราบ่ได้กินยาหรือว่าอากาศมันเย็นอีหยังประมาณนี้ ก็โอเคก็ฮู้แล้วมื้อใด คือมื้อใดบางมัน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 บอกบ่ถูกอะทุกคนบางมื้อบ่ได้กินยา มันก็ไม่ปวด บางวัน คือแบบว่า เราต้องสังเกตอาการว่าเป็นตากินเราจั่งกินจั่งซี้นะ แต่เมื่อคืนนี้ยายบลบ่กินแต่ก็ขับรถตากแดดตากลมก็คือไปตลาดแม่นบ่เมื่อวาน กลับคืนมาก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง ก็บ่กินยาดึกๆมันก็เลยปวดบัดนี้พี่น้องมันเป็นปกติของยายบลอยู่แล้วล่ะอืม มันเป็นปกติของยายบลอยู่แล้วล่ะ บัดนี้ เออสุขภาพ ยายบลก็คิดอยู่เออเป็นหยังก็เป็น มัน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 เป็นเพราะว่าโรคภัยของเราเองมันบ่ได้ กาแฟทุกคนมา กาแฟ ตอนบ่ทันรู้สาเหตุ หลายคนก็บอกว่า ยายงดดื่มกาแฟได้ไหม ลองดูเผื่อมันจะดี เผื่อมันจะหาย ไม่ค่ะไม่หายไม่เกี่ยวกันกับกาแฟ ยายบลกินนี่บ่กินก็บ่เป็นหยังแต่ว่า ถ้าเราไม่กินเลยอ่ะมันก็ไม่แบบ มันบ่กระปรี้กระเปร่า ขนมไข่เฮ็ดเองทุกคนเค้กขนมไข่ เค้กขนมไข่ทำเอง ลูกสาวเฮ็ดให้มื้อเมื่อวาน จะไปกินกับกาแฟ มีคนถามมาว่า ยาย กิน กินเอ่อ คอลลาเจนตัวไหน ยายกินวิตามินซีตัวไหน วิตามินซีนี่จะเป็น อันนี้จะเป็น รสของลิ้นจี่นะคะมันจะมีรสลิ้นจี่กับรสส้ม หลอดสุดท้ายแล้วล่ะ พอยูรุนี่ส่งมาให้น่ะหลอดสุดท้ายแล้วเพราะมันหลายเดือนแล้วบ่ กินมือละเม็ดละเม็ด แล้ว คอลลาเจนยายบลกินของ วีล่าเด้อทุกคนวีล่า มันมี หลากหลายยี่ห้อบอกเรื่องว่าคอลลาเจน เลือกกินเอาผู้ใดกินชอบยี่ห้อใดชอบรสชาติแบบใด แต่เวียลายายบลกินยังพันเบิดเพราะยี่สิบยี่สิบซองหรอกเพราะว่ายายบลสั่งมาสองห่อ สองห่อใหญ่ห่อละยี่สิบซองเล็ก ห่อละยี่สิบซองเล็กสามร้อย สามร้อยเก้าเก้า นั่นบอกว่าอืมสามร้อยสามสี่ร้อยล่ะ ถูกห่อละ ถูกห่อละ สองร้อยซ้ำสองร้อยเนาะอืมสองร้อย เดี๋ยวบนมือกินสองกินสองกินสองซองเช้าแลง คือเช้าตอนตอนเช้าตื่นขึ้นมา กินไปหนึ่งซอง ก่อนจะกินกาแฟ ตอนแลงก่อนนอนเพราะว่ายามมื้อแลงส่วนมากยายบลจะไปกินข้าวแลงมันบ่ ยายบลจะกินข้าวช่วง บ่ายสามโมงสี่โมงนี่ เมื่อวานนี่ก็กินแต่ แต่จะกินส้มตำกับหลานน่ะกินอยู่เนี่ย แต่ก็แล้วเลยก็บ่กินอีก เราก็ก่อนข้าวนอนก็ กินกับกินใน คอลลาเจน ยายบลคิดว่าจะ หยุด หยุดกินแต่มื้อนี้แล้วก็ คือให้มันครบหนึ่งเดือนเอ้ยครบหนึ่งอาทิตย์ คือจะให้มันครบหนึ่งอาทิตย์แล้วยายบลก็จะ อ่า ติดต่อแอดมิน สอบถามหมอว่าจะจัดคิวให้มื้อใด แต่เนี่ยก่อนก่อนเฮาสิไปเนี่ยเขาให้งดอาหารเสริมทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีอีหยังก็แล้วแต่ คือพวกอาหารเสริมอ่ะเขาให้งดหนึ่งอาทิตย์ก่อน หนึ่งอาทิตย์ นั่นแหละยายบลว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจะเริ่มสต็อปไปก่อน อันนี้บนไม่ได้บอกผู้ใดเลยนะ ที่จะไป ศัลยกรรมนี่ไม่บอกใครเลย ไม่ได้บอกผู้ใด ไม่ได้บอกญาติพี่น้องไม่เกี่ยวคือเขาอยากเห็นเขาเฮ็ดไปเถอะ มันคงบ่เป็นอย่างหรอกที่ ทำเพื่อตัวเอง คืออยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่บ่อยากคืออยากเฮ็ดก็เฮ็ด ถ้าบ่อยากเฮ็ดผู้ใดแนะนำจังไดก็บ่เฮ็ด แต่ว่าถ้าอยากเฮ็ดบ่มีผู้ใดแนะนำยายบลก็เฮ็ด ประมาณนั้น คือยายบลมาคิดบ้างแล้วว่า บั้นปลายของชีวิตแล้ว อยากทำอะไรทำไปเถอะ ยายบลให้ตัดสินใจ เฮ็ดก็เฮ็ดแค่นั้น จังหวัดบุรีรัมย์ยายบลเฮ็ดอยู่บุรีรัมย์ มันบ่พอกัน โคราชบุรีรัมย์ขอนแก่นแต่ความสะดวกทางบุรีรัมย์ ก็โอเคกว่า ก็เลยเลือกไปที่ โรงพยาบาลบุรีรัมย์เออ สาขาบุรีรัมย์ ไม่ได้กินข้าวง่ายเด่น เค้กเค้กเค้กถ้วยหนึ่งนี่ กับกาแฟแก้วหนึ่งวิตามินซี เรียบร้อย พุ่นละบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงแล้วแต่ กินข้าว อย่างมากสองเวลา ญี่ปุ่น แต่เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นอ้วนนะ อ้วนนะทุกคน เวลานั่งสีหน้าท้องจะออก ยังบอกกับเพื่อนแล้วว่า ใส่ชุดบิกินี่อ่ะไม่สวยแล้วมันจะมีพุงไงเขาเรียกว่าอะไรพุงหมาน้อยบอก อยู่ใต้ท้องน้อยไปใต้ท้องใหญ่เขาเนี่ยตรงที่จัดท้องน้อยตรงสะดือมันจะออกป่องๆ มันต้องหาวิธีลดหน้าท้องอ่ะทุกคน นี่บนสังเกตไงถ้าอ้วนนะ ถ้าเยอ้วนถ้าเยบนอ้วนอ่ะพุงจะออกป่องหลด แต่เขามีพุงอย่างสิเวลาใส่ชุดบิกินี่ ชุดใบหน้ามันไม่สวย มันก็จะไม่สวย ถ้าเป็นไปได้กับพุ่นละประมาณ พอใหญ่ยูเคมาก กันยาตุลาเนาะยังสิได้ไปเที่ยวทะเล แต่ไปเที่ยวนานั่นน่ะฝนยังไม่หมดนะ ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่นะกันยาตุลาฝนยังไม่หมดนะ ตุลานี่ก็คือถ้า ถ้าปลายตุลามันก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวแต่ประเทศไทยอ่ะ มันไม่มีหนาว อันนี้ก็กินง่าย รส ลิ้นจี่อันนี้มันจะเป็นกลิ่นรสลิ้นจี่ คอลลาเจนนี่ปกติกิน มันจะเป็นคอลลาเจนผสมรังนกนะทุกคนมันจะเป็นไม่กินหอมหวานนะกินหอมหวานไม่คาว อ่ายี่ห้อยี่ห้อยังอ่ะ อีหยังกรอบพลัสอีหยังนะที่ยี่บนกินอยู่ภูเก็ตอ่ะ อันนั้นกระปุกละสามร้อย สามร้อยเก้าสิบอ่ะ เป็นกระปุกนะอันนั้นมันจะเป็นผง คือแบบมันเป็นถุงใหญ่ ถุงใหญ่อยู่ในในในกระปุกเนาะ ในในกระป๋อง อันนั้นเขาจะ เป็นเป็นถุงใหญ่เลย เขาก็เอาออกมาตักออกมาเทอละช้อนชงเอาอันนั้นกินข้าวมา อันนั้นกินข้าวมากแบบไม่ผสมอะไรเลย เขาไปผสมกาแฟก็ยังถือกินข้าวก็ยังถือกินอยู่เวลาชงก็ต้องแบบชงหลก คือกั้นหายใจกินอ่ะ อืม ยี่ห้อนั้นก็ดีนะแต่ว่ามันมันกินแล้วรสชาติอ่ะ รสชาติไม่มี ไม่มีรสชาติแต่กินแรงกินออกข้าว บัดนี้ยี่ปุ่นก็เลย เปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อกิน ก็เลยมาเอาอ่ะ วีล่าวีล่านี่วีล่านี่มันมันผสมอ่า รังนกด้วยไงทุกคน แล้วก็เขาแต่งกลิ่นแต่งรสชาติให้กินง่าย มันจะออกกิน กินหอม กินหอมแล้วก็ออกรสหวาน แต่สีมันอาจจะใสเวลาเราเวลาเราละลายอ่ะมันจะใส กินง่ายอยู่ นี่บนกินหมด ประมาณสิบกว่าซองแล้วแหละสิบกว่าซองนะไม่ใช่ห่อนะคือห่อนี่เขาเรียกถ้าห่อเขาเรียกว่าห่อใหญ่นี่ก็คือยี่สิบซองเล็ก นี่บนสั่งมาสองซองสองห่อใหญ่สี่สิบซองเล็ก วันนี้ก็เลยสิหยุดกินไว้ก่อน จะหยุดกินไว้ก่อน เพื่อจะไปศัลยกรรมนั่นแหละก็คือเราต้องหยุด อาหารเสริมทุกอย่าง เอามื้อนี้กะ เออ แล้วก็มีมีอีก มีอีกที่ส่งเข้าไปทั้งใต้ ใต้คอมเมนต์โพสต์นะ บอกว่ายาย เออมีผู้ชายเป็นผู้ชายยาย ถ่ายรูปกล่องครีมลงในใต้โพสต์ให้ดูหน่อยมีคนสนใจ พวกนี้คือสิบอกเลยว่าไม่สั่งกับยายบนนะอยากดู อยากดูรูปลักษณะหรือว่า อยากเบิ่งยี่ห้อครีมอยากเบิ่ง รูปของครีมเป็นยังไงยังสี่แล้วไปสั่งเองแล้วไปหาซื้อเองหรือเอาไปจำหน่ายสั่งไปจำหน่าย มีคนสนใจเยอะสนใจเยอะบ่รู้คือกันว่าไผสนใจต้องติดต่อกับยายบนโดยตรงแล้วก็ ถามมาอันเนี้ยมันมีเคยมีหลายคนเลยนะเดี๋ยวมันก็บ่ได้นั่นดอกแต่มันน่าเกลียดยายบนว่ามันน่าเกลียด มาหลอกให้ยายบนอ่ะสนใจครีมจะสั่งสนใจจะสั่งครีมส่งส่งรูปกล่องครีมให้ดูหน่อยชื่อครีมให้ดูหน่อยเขาส่งให้เบิ่งเบิดทุกอย่างพอเขาส่งให้เบิ่งเบิดแล้ว ถามถามเขาว่า ถามรายละเอียดเขาทุกอย่างเด้ถามรายละเอียดเขาทุกอย่างพอเขาบอกไปแล้วบ่สั่งค่ะ บ่สั่งไปหาไปหาสั่งจากตัวแทนเองแล้วก็ อ่าหายไปเลย น่าเกลียดยายบนบอกไปเลยนะพวกนี้หลายคือเขามาหาผลประโยชน์ แบบน่าเกลียดมากบอกจะสั่งเฮาก็คืออยากได้รายละเอียดจากเราทุกอย่างบอกดีๆก็ได้ บอกเฮาดีๆก็ได้ว่ายายเออหนูสนใจอยากมีรายได้ อาญาติพี่น้องหรือเพื่อนหนูเขา มีปัญหาเรื่องหน้า เออถ้าใส่ถ้าถ้ามันใส่ดี เดี๋ยวหนูสิลองไป อ่าสั่งน้ำยายไปใส่เบิ่งก่อนถ้ามันใส่ดีหนูขอรายละเอียดการ การสั่งจากตัวแทนมาขายมาหยังเพื่อเป็นรายได้ สิได้บ่ ถามเฮาปรึกษาเฮาที่บนให้คำปรึกษานะแต่นี่เขามาหลอกเฮา เขามาหลอกเอานู่นนี่นั่นนำเฮาแล้วบัดนี้ได้รายละเอียดทุกอย่างแล้วได้ข้อมูลทุกอย่างแล้วไปเลยบอกเราไปเลยทุกคนบ่สั่งของนะ เออบัดนี้ยายบนเลยคิดว่าน่าเกลียดมากพวกนี้ก็เลยว่า ถ้าไม่ถ้าไม่นั่นอีหลียายบน บ่ให้นะบ่บอกเลยบ่บอกมันน่าเกลียด บอกเฮาดีๆก็ได้บ่ต้องมาหลอกเฮา ยายบนบ่ได้หวงดอกพูดถึงว่าขนาดขนาดยายบนเฮ็ดปลาร้านี่ เฮ็ดเฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดปลาร้านี่ ยายบนมีมีโลโก้มีแบรนด์ของตัวเอง แต่คนที่เขาอยากเอาไป เขาซื้อไปขายต่อเข้าใจป่ะทุกคนเขาซื้อไปขายต่อ เขาซื้อไปเยอะๆทีละห้าโหลสิบโหลจังเสียทีละเป็นล็อตจังเสีย สิบโหลขึ้นไปนี่ ปะนี่ เฮาบ่ เฮาเฮาบ่ติดสติกเกอร์นะเฮาบ่ติดโลโก้เฮาไม่ติดแบรนด์เรา คือเขาขออนุญาตว่าเขาอยากไปตีแบรนด์เป็นของตัวเอง ให้เราเป็นผู้ผลิตให้ ให้เขาเป็นผู้เฮ็ดให้ได้บ่คือเขามาปรึกษาเฮาดีๆเด้โอเคเฮาเฮ็ดให้ เฮาเฮ็ดให้ ไม่ติด นะเฮาบ่ติดโลโก้เฮาเขาไปเขาก็ไปเฮ็ดโลโก้ของเขามาติดเองจำหน่าย เขารับนำเฮาไปในราคาเท่านี้ เขาไปขายเพิ่มบวกเพิ่มราคาเท่านี้ แล้วแต่ ถือว่าแบ่งกำไรไปแบ่งการทำมาหากินกันไปยายบลเฮ็ดให้ บ่ได้มีอิหยังนะคะ คือคุยกันดีๆได้ แต่อันนี้อยากได้ครีม แต่ว่าแบบมีลูกเล่นของเราไม่ปรึกษา หลอกให้แบบให้เฮาให้ข้อมูลนู่นนี่นั่นแล้ว ก็ไปจัดการทำเอง จั่งซี้นะ คืออยากได้ อยากได้วิชาทำมาหากิน อยากได้ความรู้จากเฮา อยากได้ช่องทางจากเฮาแต่บ่บอกเฮาอืมบ่บอกบ่ปรึกษาในในแนวที่ อ่ามีแนวร่วมหรือว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดอะ มันบ่แม่นน่ะแหมทุกคนยายบลเลยบ่ชอบ ยายบลเป็นคนตรงๆเป็นเป็นคนที่เปิดเผย เป็นคนที่ตรง ไม่ได้หวงอะไรนะบ่ได้หวง อยากให้ทุกคนได้มีรายได้ทำมาหากินกันทุกคนแหละเพราะว่า เดี๋ยวนี้เนาะเศรษฐกิจมันมันมันก็ฝืดเคืองมันก็เงินทองมันก็หายาก ก็เห็นใจทุกคนอยู่ แต่เอาความ ซื่อสัตย์และซื่อตรงคุยกันดีกว่าไหม แม่นบ่ทุกคนว่า อยากได้อยากได้น้ำพริกยายบลไปขาย ยายบลก็ส่งให้ในราคาพิเศษ ก็เอาไปยายบลก็บ่ได้ว่าเขาก็ไปเขาก็ไปติดโลโก้ไปติดสติกเกอร์ของเขาเองเลยนะก็จนทุกมื้อนี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คนผลิตคือยายบล คนที่ปรุงคนที่ผลิต ออกไปเขาตีโลโก้เขาคือเฮาไม่ได้เป็นไร ส่วนของเราเราก็ตีของเราไปเฮาก็ติดสติกเกอร์ของเฮาไป ติดโลโก้เฮาไปของเขาเขาไปติดของเขาไป แบ่งๆกันไปทำมาหากิน บ่ได้ว่าหยัง บัดนี้จังครีมจั่งซี้อะจังครีมจั่งซี้ ยายบลสั่งมาจากตัวแทน คือเฮาก็ได้ ถ้าเราสั่งมาจากตัวแทนโดยตรงแม่นบ่เฮาก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ส่วนลดเป็นพิเศษเฮาก็มาขายให้กับ เอฟ ซี เฮากับลูกค้าของเฮากับขาประจำของเฮาเฮาก็ได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นมาในการส่วนลด แต่ถ้าเฮาซื้อย่อยๆแย่ๆเอามาใส่เองอะมันไม่ได้อะไรใช่ไหมอันนี้คือเฮาใส่อยู่แล้วเฮาก็เลยสั่งมาทีละเยอะๆอืมพอเฮาสั่งมาจากตัวแทนบริษัทเฮาเฮาสั่งมาเยอะๆเฮาก็ได้ส่วนลดเฮาก็มาขาย ส่วนหนึ่งเฮาก็มาขายส่วนหนึ่งเฮาก็ใส่ มันก็โอเคมันก็เป็นรายได้เสริมกันไปนิดๆน้อยๆอันนั้นแน่อันนี้แน่จั่งซี้น่ะทุกคน แต่คนที่อยากได้ อยากมีรายได้อะ อยากมีรายได้เสริมอยากทำมาค้าขายอ่ะแต่บ่รู้ช่องทางปรึกษายายบล ยายบลแนะนำนะคะแนะนำให้ได้แต่อย่าอย่าใส่กลลวงเล่ห์กลเถอะยายบลบ่ชอบ บ่ชอบคนที่ไม่ซื่อตรง คนเอาเปรียบคนอื่นยายบลบ่บ่เอานะคะไม่เอาเลยไม่ไม่อยากคบอืม เอาตามนั้นทุกคนมื้อนี้ยายบลจะทำน้ำพริกนะคะน้ำพริก ทำน้ำพริกปลาร้าบองผัดสุก ปลาร้าบองผัดสุกยายบล คือตอนนี้นะคือตอนนี้นะ ไม่มีไม่มีปลาร้าบองดิบนะคะทุกคน เราจะทำสูตรสุกหมดเลยแต่ว่าสุกกับดิบ มันรสชาติไม่เปลี่ยนรสชาติไม่แตกต่าง หน้าตาไม่แตกต่างเพียงแต่สีมันจะเข้มขึ้นนิดนึงแค่นั้นเองถ้าเป็นปลาร้าบอง เอ่อดิบเนี่ยมันจะสีมันจะออก ซีดนิดนึง ถ้าเป็นปลาร้าบองสุกมันจะสีเข้มขึ้นเพราะว่าเราไปผัดสุก รสชาติมันไม่ได้เปลี่ยนเลยทุกคนแต่ความปลอดภัยมันมันสูงนะคะคือเรากินแบบ มันถูกสุขาลักษณะนะคะมันปลอดภัย เพราะว่าอะไรบางเทื่อ ปลาร้า ปลาที่เขาหมักอ่ะ มันอาจจะยังบ่ยังบ่ บ่เป็นเต็มที่หรือหมักได้ตามกำหนดเวลา ใช่ไหมมันอาจยังบ่ทันได้เป็นแต่เฮามาเฮ็ดเป็นปลาร้าบองดิบเนี่ยมันก็อาจจะมี พยาธิหรือเชื้อโรคโน่นนี่นั่น แฝงอยู่ในหั่นจังซี่นะถึงเราจะมาปรุงแต่ถ้ามันไม่ได้ผ่านความร้อน หรืออีหยังเสียมันอาจจะยังมีเชื้อมี มีพยาธิมีอะไรติดอยู่บ้างอีหยังเสีย เฮาก็เลยแบบว่าตัวเองก็กินด้วยไงทุกคนคือยายบลเป็นคนมักกินอยู่แล้วตัวเองก็กินด้วยญาติพี่น้องกินสุกคนเฮาก็เลยคำนึงถึงความปลอดภัยสุข ของสุขลักษณะของอาหาร เฮาก็เลย <coughs> ทำเป็นปลาร้าบองสุกเลย แต่ว่าด้วยด้วยที่เฮาเฮ็ดสุกเฮาก็ผ่านการ ไปผัดนั่นแหละทุกคนไปผัด อืมไปผัดใส่น้ำมัน ราดกระทะไม่ให้มันติดนะนิดนึง อ่า ผัดด้วยไฟ อ่อนถึงปานกลางค่อยๆเฮ็ดใจเย็นนะทุกคนใช้ใช้ความอดทนมากตรงเนี้ย นั่นละ เออกว่าจะแพ็คออกมาเป็นเป็นเป็นกระปุกเป็นถุงเป็นหยังเนี่ยก็ใส่เวลาข้ามวันนะคะมื้อนี้เตรียมเครื่องหมู่บ้านนี่ยายบลไปหาเครื่องมาไว้แล้วนะอืมมื้อนี้ก็คือทำการปรุงกว่าจะเสร็จก็กุละข้าวแลงพี่น้องอืมกว่าจะได้แพ็คกว่าจะได้ พักข้าวแลง ก็คือ เฮาใส่ใจ ใส่ใจเพราะว่า เฮาก็กินคือกัน ก็เลยอ่ะ ปลาร้าที่เฮาสั่งมาไปซื้อมามันเป็นปลาร้าบดใช่ไหม เป็นปิ๊บปิ๊บยกปิ๊บมาเลย เฮาก็บ่รู้ว่าเขาหมักโดนบ่โดน อืมมันฆ่าเชื้อได้บ่นู่นนี่นั่นการที่หมักอ่ะถ้าเราหมัก คือถ้าเขาหมักโดนอ่ะ มันก็ เชื้อโรคพยาธินู่นนี่นั่นมันก็จะตายหมดเลยอืมมันก็จะตายเบิดแหละมันก็จะปลอดภัยในการเฮาเอามากินแม่นบ่ แต่ถ้า เขาบ่หมักโดน เขาเอามาบดให้เราเลย มันอาจจะมีเชื้อโรคหรือมีพยาธิมีหยังอยู่ในหั้น เราก็เลยเอามา ปรุงให้มันสุก เพื่อความปลอดภัยเรากินไปแล้วมันก็สิ อืมบ่ได้คิดได้เคียงบ่ได้มีผลข้างเคียงหรือผลกระทบอิหยังภายหลัง ก็เลยเฮ็ดสุกเบิดเลยนะคะ บางคนก็ถามว่า ยายมีปลาร้าบองดิบบ่ก็เลยว่าเออแนะนำให้กินสุกดีกว่าโน่นนี่นั่นประมาณนั้นนะคะทุกคนเอาตามนั้นเนาะเดี๋ยวยายบลไปเฮ็ด อัน งานเจ้าของก็มันเฮ็ดน้ำพริกนั่นแหละทุกคนเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยวมีหยังคุยกันใหม่